ครับผมพูดงาวันนี้หน่อยครับผมก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมก็จริงๆนึกว่าเป็นงานแบบก็ใช่นึกว่าเป็นงานไลฟ์บอกว่าที่ที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีพวกพี่ๆสื่อมาเยอะขนาดนี้ก็ก็ทำให้ตื่นเต้นขึ้นมาเยอะเลยครับผมหนงพิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างครับก็เราก็ต้องรอติดตามดูในไลฟ์ครับแต่ก็พวกเราก็จะทำให้สนุกที่สุดครับก็น่าจะเดาได้นะว่าเรามาที่ที่ไหนนอะใช่ พร้อมไหมครับพร้อมไหมโอ้อยู่แล้วพร้อมครับพร้อมมากแล้วนี่สายกีฬาแบบนี้เนี่ยเขาเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหมปกติผมถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถดิฟกันครับผมแต่ว่าโอคัสไม่ได้เล่นมานานนะครับก็อยากอยากขัรล้อใช่แล้วก็เล่นสายความเร็วอยู่นะก็เน้นหน่อยครับแล้วบิลหรอคะของบิลก็ชอบขับรถอยู่แล้วครับแล้วก็ที่ ที่ภรรยาเขาก็มีสนามโกคาร์ทแบบนี้เวลาตอนอยู่ชนบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่พร้อมครับถ้าไม่เกิด,ดกอุบัติเหตุก่ไม่มีไม่มีไม่มีเราพูด <laughs> ถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราในสีไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงก็สวยคืัโอ้อส่วน <laughs> ใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ <laughs> ช้อปปิ้ง <laughs> โอเคอช่วงนี้ช้อปอกล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับมนี่บอกว่ากำลังอินกับกล้องฟิล์มกับ กับฟิล์มนะครับผมน่าจะซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่ตอนไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่ารับผมแต่อย่างของวิวนี่คือคติประจําใจอะไรนะชอบก็จัดประหยัดทําไมครับแต่ก็รู้สึกคํานี้ใช้ใช้ใช้บ่อยไปแล้วก็ต้องประหยัดบ้างแต่ก็ต้องต้องต้องใช้ต้องช็อปแล้วเพราะว่าเราเป็นสายช็อปอยู่แล้วอะไรยเงี้ยแต่วันนี้โปรแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเออโอ้ใครจะอดใจไหวอะาไเต็มหคะตอนนี้เรอะไรไปบ้างค่ โอ้ช่วงนี้ก็เ,เน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับ<ม><ม>ก็เน้นเป็นในทางแบบครีมบำรุงเซรั่มนูน่นนี่นั่นเลยครับเพราะแต่ทุกทนู้นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดๆแต่ทั้งนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่มีให้อวดทุกทิตย์ครับมีแนะนำกันไหมคะแบบว่าเออตอนนี้ดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อช่วงนี้ต้องเก็บสต็อกฟิล์มนะเพราะราคามันขึ้นแล้วเก่งกับอะไรบ้างอะแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่า อ๋อคือก็พกไปอตอนเราไปคือเราเพิ่งมี w o ทัว tour กันคนระับแล้วก็ผมก็พกแบบว่าต้องคอมแพกไปเพื่อจะไปถ่ายแบบว่ากเก็บความทรงจาอะไรอย่างเงี้ยความทรงจำแกไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่าย,วายพวกพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็เหมือนอแพร่กระจายไปเรื่อยๆครับก็นักสแสดงในคินพอหลายคน,น <ๆ S 1> ก็เริ่มมีกล้องถีมเป็นของตัวเองกันแล้วใช่ครับชวนให้เป็นแฟนมาแบบว่าช้อปปิ้งกันเลย โปรแรงขนาดนี้ถ้าอย่างที่คุณจัก,กรพันธ์ชอบพูดครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดนี้แรงที่สุดแรงมากเลยแรงมากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อปกันให้มันๆเลยครับใช่แล้วก็สิบเอ็ดสิบเอ็ดเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อปกันก็รับรองว่าไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับอ๋อั้นถามถึงเรื่องที่เพิ่งกลับจากตัวทัวร์นิดนึงเป็นยังไงบ้างเอ่ย เหนื่อยว่าแต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลยสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอ่ะรู้สึกว่าตอนมีเวทัวร์อยู่มันมันแบบมันมีแต่ความวุ่นวายมันมีความเหนื่อยทุกคนได้ทําในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอมันมันเสร็จหมดแล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่า คิดถึงเสียงวุ่นวายนั้นจังเลยอยากให้กลับมาอีกครับแม่กูก็บอกว่าเหงาเหมือนกันแสดงว่าคือที่นู่นสนุกสุดเลยสนุกมากครับแสดงว่าจะต้องมีแบบต่อไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะเอ่านนไม่รู้ครับอาจจะมีสิ่งเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่จะให้เราแบบไปต่ออีกปู้มีมีมีครับเยอะมากครับก็พวกพวกเราก็ก็อยากอยากอยากทำต่อเหมือนกันอะไรเงี้ยใอะไรบ้างคไปโอ้ยอย่างแรกเลยก็ ก็เป็นแฟนแฟนคลับครับที่ไปให้กําลังใจแล้วก็ออทุกคนเนี่ยน่าหน้ารักกับพวกเรามากแล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็ผมเนี่ยภูมิใจในตัวทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยครับคือผผมประทับใจก็อย่างที่ที่ดูพูดก็คือแฟนๆแล้วก็ทีมทีมอ่าทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่อ่าทีมผู้จัดหรือว่าทีมอ่าบียนคาร์ของเราเองครับคือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่บอกว่า ต่ช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่ทุกคนบ,บอกว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทําให้มันออกมาดีไม่ได้เหมือนอันนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองเหมือนพักนิดนึงรอเปล่าเเตรียมอะไรต่อ <laughs> <laughs> ใช่ก็เหมือนเหมือนได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็เออช่วงนี้พวกเราก็รุยรุยสายงานรุยสายงานอย่างเดียวแล้วก็เอออยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หมือนนกััครบแล้วงานเขาดาวที่อะไรยังไงล่ะเออที่หินกันมาอ๋ออันนั้นคือบอกแค่แค่หินยิ่งหินใหญ่ผมไม่อยากสปอยเอาไว้แค่นั้นก่อนเอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่ครับเอาไว้ขนกันจะต้องไม่บอกอะไรไม่บอกอะไรไม่ได้ไม่ได้ผมเพราะผมก็รู้เท่ากันทุกคนนะท่านเราจะเป็นขนาดมือว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนเขาบอกงานในฮองานในฮอวันจันทร์ในฮองในห้องวันนี้หรือเปล่า เอาเซไว้ก่อนครับเซฟไว้ก่อนประมาณนี้ต้องถามว่าเราเซียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่าสเปเชียลเลยนะสุดท้ายปีใดกมอืออ้เอาเคยก็เป็นแบบช่วงเทศกาลนะเนาะก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุกๆคนก่อนก่อนปีใหม่เนาะก็อยากจะ ทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยจริงเล็กน้อยจริงแล้วจากแล้วจากนี้นะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆกิีๆเอ่ยจากนี้เหรอ่ะมีอะไรปะก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไปอ่าต่างประเทศอีกทีหนึ่งรับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆอืม แต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้างก็เรายังมีโปรเจกต์ผมจะมีโปรเจกต์อ่าในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆพูดไม่ได้จริงไม่เบิ้์พูดไม่ได้ดูพูดได้ไหมเขาบอกว่าพูดไม่ได้ผมก็ไม่ได้พูดได้เฉยกันฝากแล้กันเนาะครับฝากให้ติดตามพวกเราค่ะมาถึงงานวันนี้ด้วยโอเคอขึ้นดูในมันเโอเค ก็สำหรับงานวันนี้นะครับ11 11เ่อเซลเฟสนะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับเออแล้วก็มีโปรเจกต์ถัดๆไปจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีกไหมก็สามารถรอติดตามได้ของทาง Beyond Cloud เลยครับผม Hi guys don't forget to follow us on Beyond Cloud social media channels and for today 11 11 sale for Central and Robinson Don't forget to come watch the live and have fun with us. As you can see, we're at a go kart, so you can guess the activity. So uh, please come and support us.